มาไหนมาทำอะไร
เรากำลังจะมาซื้อของที่IKEAนะ
IKEA
ไม่ได้มาซื้อเราจะมาดู
ป๋าอยู่นี่ป๋าอยู่นี่
นัดประมาณ 5 โมงเย็น
ป๋าอยู่นี่ ป๋ามาซื้อของครับป๋า
แล้วเป้อะต้อง
ก็หลายอย่าง
หลายอย่างเลยใช่ไหมกาเหมาเลยป่ะ
อ่า ฮะ
เอ้ย
รถน่าไม่จะพอ
รถไม่น่าจะพอโอ้โหขนาดนั้นเลยแม่งเอ้ยอ๋อรื้อบ้านทิ้งแล้วเปลี่ยนบ้านใหม่ฮะ
อ่า
สวัสดีค่ะทุกคน Paelekปลวกน้อยต่างแดนนะ ก็วันนี้เป้พาทุกคนมาเดินเล่นที่ IKEA ค่ะ ซึ่งวันนี้นะเราก็จะมาเดินดูเฟอร์นิเจอร์นะคะ แล้วก็มาดูไปก่อนนะ เพราะว่าเรามี plan ว่าจะย้ายบ้านกันนะคะทุกคนก็มากับเล็กตี้ค่ะ คืออยากจะบอกว่าที่นี่มีของให้ดูเยอะแยะมากมายเลยอ่ะ มันเหมือน ไปชอบดูเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้เนาะ เดี๋ยวไปจะถ่ายรูปให้ทุกๆคนได้ดูนะว่ามันสวยมันน่าสนใจยังไง แล้วเราจะได้อะไรติดไม้ติดมือไปหรือเปล่านะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกัน
ลงมาอยู่เนี่ย
ตอนนี้เรากำลังตื่นเต้นกับเตียงนอนแล้วก็ห้องนอนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูเนาะ อันนี้เตียงลูก เอาวางไว้ข้างเตียงตัวเองเลย เอ้ยน่ารักอะห้องนี้น่ารักมากเลย อันนี้ไว้โต๊ะนวดเหรอ
ไปนั่งชมผัว
เฮ้ย
โอเคเห็นได้แหลมละ พูดใหม่
น่ารักอะ
ไหนไหนไหน work ไหนไหน
ห้องนี้น่ารักมากเลยห้องอ่านหนังสือ
หนังสือให้อ่านเนาะดูวันๆดูแต่มือถือ แล้วพูด นิวเห็นป่าวว่านิวอ่ะน้อย
อ้วนเนี่ยถ้ามีต้องซื้อชั้นแบบนี้ เพื่อที่ว่า นี่ไว้วางกระเป๋า
อันนี้ไม่สวย
เฮ้ยอะไรก็ไม่สวยสักอย่าง
แต่มันไม่สวย
อันนี้เป็นห้องสตูดิโอเป้
สตูดิโอเนี่ย
ในแบบนี้ต้องมีเก้าอี้ตัวเดียวพอแล้วก็มีต้นไม้แค่นี้พอไม่ต้องมีเยอะ
ฮัลโหลนั่งทำไมอ่ะ ฮะ
นั่งรอดู
ฮะคิดว่าเป็นทำเกี่ยวกับบริษัทป่ะ
นั่งคอม
ฮะ
นี่สมัยฉันอยู่เมืองไทยฉันนั่ง TBR ฉันนั่ง หน้าคอมตลอดเวลานะจ๊ะเห็นฉันแบบนี้
อ๋อ ปัจจุบันนี้ไม่ได้ทำก็เลยมานั่งกดมือถือเล่น
ทุกวันนี้ถือแต่ไม้ขัดส้วมแปรงขัดส้วม
ชีวิตเปลี่ยน
มาอยู่เมืองนอกชีวิตเปลี่ยน
เป็นอีแจ๋วแทน โอ้สวยมากเลยที่รัก เขาได้ขวดนี้เนี่ยสุดยอดเลยเนี่ยดูดิ คนในฝันเลยเนี่ยแต่ใหญ่ไปหน่อย เป็นคนครอบครัวใหญ่ มี
ตื่นสักทีดิฝันแล้วก็ได้
เป็นคนครอบครัวใหญ่มีอยู่สองคน ดูดิกลางบ้านเนี้ย
นั่นมัน
เอ้าเฮ้ยกดได้ด้วย แรงด้วยอ่ะแจมกด
เออแต่ข้างหลังมันก็สวยจริงๆอ่ะ
เลย เออดูดิ ที่รักอยากกินไหมคุกกี้ ชิมก่อนไหมเขาชิมได้ ชอบไหมแบบเนี้ย
แบบนี้สวย เล็กๆกระทัดรัดเห็นปะ
ทำไม
คือแบบที่ล้างจานเล็กๆเตาแก๊สเล็กๆครบเสร็จก็
เออ
นั่งกันสองคน ถ้ามีลูกก็นั่งตรงนี้
นะครับ แต่ไม่พอหรอกมั้งเล็กกินจุ
พอ กินข้าวคนละจานไม่ต้องกินเยอะ
เออ
ทำกับข้าวแค่หนึ่งอย่างพอข้าวราดแกง
เปลือง ครับสเปคเลย อาจืดโอ้โหหรูหราหมาเห่าหรูหราหมาเห่า ดูดิ โอ้โห สวยนะ ดูดิ แต่อันนี้คงไม่ต้องใส่หรอกมันจะใส่เงินแทนว่าเข้าไม่คงว่าไม่พอเน็กไทไม่ค่อยมีดูอันหนึ่งสิดูนี่ ดูดิ ครับ อันนี้ไว้ไอ้นี่เพชรพลอยทั้งอะไรเลยเนี่ย
ไม่มีเพชรไม่มีพลอยขายกินหมดแล้ว
ดูดิ นะตู้ที่รักตู้เขา ได้มาแล้วผ้าปูที่นอน ของที่รัก
เดินตั้งนาน
ของที่รักของเขา นอนใครนอนมัน แต่เตียงเดียวกัน
ทำอะไรอ่ะเดินหาอะไรกันอ่ะ
คือเราได้เฟอร์นิเจอร์เราก็ต้องมาหาว่ามันอยู่ตรงไหนเขาจะมีพันให้ดูว่ามันอยู่ล็อกในของตรงนี้
แบบนี้เหรอ
แบบนี้เลยทำมา
คือสมมติว่าเราจะซื้อตู้ใช่ปะเราก็ต้องมาหาอุปกรณ์ไปประกอบเองว่างั้น
ใช่ ใช่มันก็จะมีบอกไม้ไงว่าอยู่ล็อกไหนเบอร์อะไรเห็นป่ะ
มันก็จะมี เวลาเราตกลงซื้อแล้วใช่ปะแล้ว
ใช่เราต้องไปคุยกับคนเราชอบแบบนี้เราต้องไปคุยกับคนคนนั้นก่อนแล้วเขาจะบอกมันอยู่ตรงไหนตรงไหนอยู่ตรงไหนอะไรเนี่ยเขาจะบอกให้เราหาเองเข้าใจป่ะ
เขาก็จะให้รหัสมาแล้วให้เราหาเอง
เออ บริการตัวเอง
หยิบผิดก็ up to you ใช่ไหม
ใช่สวยไป
เออโทษใครไม่ได้ selber shoes
ช่วยตัวเอง
ยับ ทุกคนคะตอนนี้ไปเมื่อยมากเลย <laughs> ก็มานั่งรอเพื่อนหาอุปกรณ์นะ พอดีเพื่อนเขาซื้อตู้นะแล้วแต่ละที่เนี่ยเวลาเราซื้อของอะบางที่เขาก็จะให้ซื้อเป็นสำเร็จใช่ไหมบางที่เขาก็จะให้ไปประกอบเองไง คราวนี้เราจะต้องมาหาชิ้นส่วนของตู้นั้นๆเองนะคะ โดยที่ทางแคชเชียร์เขาจะให้รหัสมาเนาะหรือว่าทางเจ้าหน้าที่เขาจะให้รหัสมา แล้วก็ให้เรามานั่งหาเองว่ามันอยู่ตรงไหน ตอนนี้มันก็จะมี Lager ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวไปเอาให้ดูนะ เนี่ยค่ะชั้นมันก็จะมีเนี่ยล็อก3ล็อก5ล็อก7ล็อก9ระหว่างชั้นมันก็จะมีอะไรนะเขาเรียกมันก็จะมี password อะไรพวกนี้หรือว่ามีรหัสให้เราไปหยิบนะว่าตู้ส่วน ตรงไหนเป็นชั้นวางตรงไหนเป็นขาตั้งตรงไหนเป็นอะไรอย่างเงี้ยให้มาประกอบเองพูดง่ายๆเนาะเนี่ยค่ะของเราคือตู้หนึ่งชิ้นเราก็จะต้องไปหาอุปกรณ์เองทุกอย่างเลยนะ น็อตก็ต้องหาหยิบเองอะไรเองทุกสิ่งอย่าง <laughs> ก็จะประมาณนี้นะ ส่วนเรานะ มีที่ให้นั่งตรงไหนเราก็นั่งตรงนั้นค่ะ เพราะเราเหนื่อยมากทุกคน
เป็นบ้านเป็นบ้าน
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรเลย เราพามาเดินเล่นเฉยๆนะ โอเคค่ะ เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะ ไปแล้ว บ๊ายบาย